และที่ทำเลดีๆแบบนี้บ้านสวยๆแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับซอยที่แอมยืนอยู่ตรงนี้คือซอยสองของโครงการค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับแอมค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่หน้าร้อนเต็มรูปแบบแล้วและเดือนเดือนหน้านี้ก็จะมีเด็กๆหนูๆที่บ้านเนี่ยปิดเทอมอีกเยอะเลยค่ะมี plan จะไปเที่ยวไหนกันหรือยังคะสำหรับวันนี้แอมแนะนำที่นี่เลยค่ะโครงการของเราเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆและ family เข้ามาพักและมาเที่ยวที่นี่มากค่ะเพราะเราเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลมากๆแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นค่ะและในพื้นที่ชะอำแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะพาคุณค่ะไปดูบ้านสวยๆของโครงการเราว่าตกแต่งแล้วเป็นยังไงและบ้านที่พร้อมเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยมันหน้าตายังไงเหลือไม่เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ สำหรับบ้านตากอากาศหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวค่ะที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพและเราต้องการจะซื้อบ้านตากอากาศเนี่ยขับรถไม่ไกลประมาณสองชั่วโมงนะคะจากกรุงเทพมาที่ชะอำแห่งนี้ค่ะได้สัมผัสบรรยากาศบริสุทธิ์และก็หลีกหนีสภาวะ พี เอ็ม ด้วยค่ะทำให้เมืองชะอำตอนนี้ค่ะเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะโดยพื้นที่เนี่ยรายล้อมไปด้วยชายหาดและภูเขามากมายค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและโครงการของเราที่นี่ค่ะเรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้ามาชมและเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ค่ะด้วยทำเลที่เป็นทำเลท้องมังกรเลยค่ะลำดับหนึ่งเลยนะคะของโครงการเราเนี่ยคือทำเลถูกเลือกให้เหมาะกับผู้เป็นเจ้าของเนี่ยหลังเขาหน้าทะเลทำเลมังกรลมโฟลทั้งวันและก็ต้องถูกหลักฮวงจุ้ยด้วยอยู่แล้วร่ำรวยอยู่แล้วร่มเย็นค่ะและบ้านหลังนี้เนี่ยยังสามารถปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยค่ะเพราะเราจัดโซนนิ่งให้สำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีความสนใจในการเที่ยวชายหาดเนี่ยขับรถมาสองชั่วโมงมากับ family หรือมากับกลุ่มครอบครัวค่ะประมาณสิบคนสิบห้าคนเนี่ยบ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยค่ะที่จะต้อนรับทุกท่านเข้ามาพักค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เรามองข้ามไม่ได้เลยค่ะเมืองชะอำแห่งนี้เป็นเมืองที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะเป็นเมืองตากอากาศใกล้ทะเลที่ได้รับความนิยมทั้งในไทยและในต่างประเทศค่ะหรือชาวยุโรปเนี่ยที่หนีความหนาวมาจากทางด้านตะวันตกเนี่ยเขาก็จะ move เข้ามาในโซนที่เป็น tropical country แบบประเทศไทยนี่นะคะและก็ขับรถปั่นจักรยานหรือว่าไปเล่น surfboard ที่หาดมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับชาววัยเกษียณต่างชาติด้วยค่ะซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มองหาบ้านตากอากาศสวยๆและก็เหมาะกับการพักผ่อนในช่วงที่เขามาเที่ยวประเทศไทยอีกด้วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ดินอยู่ที่ เก้าสิบ ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ และแน่นอนค่ะขาดไม่ได้เลยนั่นคือสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือของเรานะคะ ซึ่งเราจะแยกโซนที่เป็นสระเด็กเนี่ยความลึกอยู่ที่ แปดสิบ เซน และโซนที่เป็นผู้ใหญ่ความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ เป็นระบบน้ำเกลือค่ะ ก็คือไม่ระคายเคืองและเด็กๆเล่นได้แบบปลอดภัยมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ Space Open ด้านหน้าเฉลียงจะกว้างมากๆเลย ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็ยังจอดรถได้อีก สอง คันค่ะ ห้องโถงเนี่ยเรายังทำตัวเชื่อมด้วยค่ะ ระหว่างห้องโถงเนี่ย connect ไปยังห้องครัวค่ะ แต่เราจะมีผนังแยกกลิ่นนะคะสำหรับห้องครัวกับห้องโถงเนี่ยเวลาเราทำอาหารไทยเนี่ย กลิ่นจะไม่มารวมในห้องโถงค่ะ มันก็จะเป็นสัดส่วนมากขึ้น และห้องโถงเนี่ยก็ยังเชื่อมไปยังด้านเฉลียงด้านนอกอีกนะคะที่สามารถเสิร์ฟอาหารออกมาด้านนอกและทานอาหารบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถทานอาหารริมสระว่ายน้ำได้บรรยากาศของบ้านตากอากาศจริงๆอีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่เฉลียงตรงนี้นะคะ มันมีความหมายมากกว่าบ้านตากอากาศค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาพักผ่อนจากในเมืองหลวงโดยเฉพาะเลย เช่นว่าสมมติว่าถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับการใช้พื้นที่ทานอาหารหรือ dining เนี่ยภายในตัวบ้าน แล้วก็คือต้องปิดแอร์ถูกต้องไหมคะเพื่อทานอาหารในบ้านกับครอบครัว แต่ถ้าเมื่อเรามาที่เมืองตากอากาศใกล้ทะเลลมดีๆแบบนี้เราอยากให้พื้นที่ dining เนี่ยเป็นพื้นที่อากาศบริสุทธิ์เป็นโอโซนที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราวาง dining เนี่ยจะเป็นจุดที่สามารถรับลมสบายๆจากทะเลได้เลยค่ะ และยังเห็น feel ของสระว่ายน้ำของเราเนี่ยอยู่ข้างคุณด้วย และยังไม่พอนะคะ อีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือจุด sunken ค่ะ ที่เราทำไว้สำหรับปรับพื้นที่ต่ำกว่าระดับปกติ ให้ใกล้ชิดกับสระมากขึ้น และนั่งจิบกาแฟยามเช้าได้ค่ะกับ Family อีกด้วย บ้านหลังนี้จึงมีลูกเล่นแล้วก็มี signature มากมายเลยค่ะ ในบ้านหลังนี้ทำให้เวลาเราเข้ามาพักเนี่ย นักท่องเที่ยวหรือเจ้าของบ้านเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มากกว่าการอยู่บ้านทั่วไปค่ะ โครงการของเรานะคะใส่ใจเรื่องวัสดุเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ Material ทุกอย่างที่เราเลือกใช้จะต้องตอบโจทย์ผู้ที่มาใช้งานและสิ่งสำคัญต้องสวยงามกับดีไซน์ของบ้านด้วยค่ะ อย่างห้องน้ำเนี่ยพื้นกระเบื้องด้านในด้านนอกของห้องโถงกับห้องน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างในห้องน้ำเนี่ยเราจะเน้นเรื่องผิวหน้าที่มัน matte แล้วก็กันเรื่องของการลื่นด้วยค่ะ อย่างที่เราทำความสะอาดฉีดล้างต่างๆ หรือว่าผู้สูงอายุเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยตัวกระเบื้องจะต้องไม่ลื่นค่ะ แม้กระทั่งเท้าคุณเปียกเหยียบก็ต้องไม่ลื่น แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่เป็นห้องโถงเนี่ยค่ะ จะลดความ matte ลงมาอีก ก็จะมีความ glossy มากกว่าเดิมหน่อยค่ะ เวลาถ่ายรูปหรือการตกแต่งบ้านเนี่ยมันจะทำให้สวยมากขึ้น แล้วก็ มีความ cozy โดยการที่เรา add ลายไม้เข้าไปตรงพื้นนะคะ ให้เข้ากับตัวประตูต่างๆ หรือวัสดุตกแต่งต่างๆ ภายในตัวบ้านด้วยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ดีไซน์ค่อนข้างโดดเด่นเลยค่ะ ด้วยงานสถาปัตย์แบบ Art Deco นะคะ ที่เราตั้งใจที่รังสรรค์ให้กับลูกบ้านเลยค่ะ ทุกๆหลังเลย และหลังนี้นะคะ เป็นหลังที่เราเก็บงานมาแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญยังไม่มีเจ้าของค่ะ หลังสุดท้ายของซอยนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถทักมาทางเพจโครงการได้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่โปร่งโล่งสบาย เราจะจัดเป็นสนามหญ้าให้ในโซนนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าเออไม่อยากอยู่ในห้องแอร์เนี่ย เราสามารถที่จะมานั่งทานอาหาร หรือมานั่งบนโต๊ะหินที่สนามหญ้าแห่งนี้ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดบางบ้านเนี่ยมีน้องหมา pet friendly ต่างๆเนี่ยสามารถพาเข้ามาในบ้านตากอากาศหลังนี้ได้เลยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วเราจะทำได้ไหมแล้วเราจะทำได้ยังไง เพราะว่าแต่ละคนที่ซื้อเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ นั่นคือคำถามของคุณลูกค้าค่ะ แต่ของเราเรามีทางออกให้กับทุกๆท่านค่ะ โครงการของเราเป็นโครงการจัดสรรและมีระบบนิติดูแลเรื่องการปล่อยเช่าให้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าบ้านการทำ marketing ต่างๆ วิธีการบริหารจัดการลูกค้า การรับเงิน การเก็บเงินจองต่างๆหรือจะเป็นระบบหลังบ้าน ซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาด ล้างสระว่ายน้ำ ดูแลความปลอดภัยรับลูกค้าต่างๆเนี่ย ทางเราบริหารจัดการให้แบบ full option แบบทีมมืออาชีพเลยค่ะ ให้กับเจ้าของบ้านทุกหลังในโครงการนี้เลยค่ะ และบ้านหลังนี้เหมาะกับใคร แน่นอนค่ะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีบ้านที่ไว้ใช้ทำงานในตัวเมืองแล้วเนี่ยค่ะ บ้านสำหรับการใช้ชีวิตการมีชีวิตที่ดีคุณภาพชีวิตต่างๆ เป็นเรื่องสำคัญอีกจุดหนึ่งไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันค่ะ และสำหรับโครงการรีวาแห่งนี้นะคะ เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการตอบโจทย์ของคุณค่ะ ว่านอกจากเราจะใช้พลังของเราเนี่ยหา Active Income แล้วเนี่ยเรายังจะต้องสร้างอนาคต สร้างทรัพย์สินเพื่อตัวเองและเพื่อสุขภาพของตัวเองที่ดีด้วยนะคะ หลังนี้นะคะ ลมดีมากๆ ใกล้ทะเล ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ แมคโคร โลตัส เซเว่นอีเลฟเว่น และอีกสำคัญเลยค่ะ เราอยากให้มองเมืองตากอากาศแห่งนี้นะคะ เมืองชะอำแห่งนี้เป็น choice ของคุณค่ะ และต่อไปหากถนนพระรามสองเนี่ยแล้วเสร็จเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพื้นที่ตรงนี้เลย มันจะเติบโตอย่างไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยน้องชะอำแห่งนี้กำลังเดินตามพี่ใหญ่อย่างภูเก็ตหัวหินพัทยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ทำเลดีๆแบบนี้บ้านสวยๆแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับซอยที่แอมยืนอยู่ตรงนี้คือซอยสองของโครงการค่ะ เหลือหลังสุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาชมมาสัมผัสของจริงกับโครงการรีวาแห่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ